สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง เขาช่อง ซุปเปอร์ริช ทรี in วัน นะครับ ซองแบบนี้นะครับ ซองใหญ่อย่างนี้ครับ มีซองเล็กๆข้างในนะครับ ห้าซอง แต่ละซองก็ ยี่สิบ กรัมนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง มีน้ำตาล ครีมเทียม ผงกาแฟ แต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติด้วยนะครับ และก็มีคาเฟอีนครับ ผลิตโดยบริษัท เขาช่องกรุ๊ปจำกัด เครื่องดื่มแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะครับ คราวนี้เราจะชงแบบร้อนให้ดูก่อนนะครับ ผงกาแฟเขาช่องหนึ่งซองนะครับ ยี่สิบ กรัม น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คราวนี้ก็คนให้เข้ากันนะครับ โอ้ กาแฟเขาช่องหอมเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เขาช่องซุปเปอร์ริช ทรี in วัน ครับ ชงง่ายเหลือเกินนะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปชงแบบเย็นนะครับ ผงกาแฟหนึ่งซอง ยี่สิบ กรัมครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ แปดสิบ มิลลิลิตร อ๋อ ถ้าชงเย็นนะครับ น้ำร้อนจะใช้น้อยกว่านะครับ ใช้แค่ แปดสิบ มิลลิลิตร นะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟเขาช่อง รสแท้กาแฟไทยนะครับ แบบร้อนก็อร่อยแบบเย็นก็อร่อยนะครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ